โรงเรียนเล็ก หรือใหญ่เป็นไรเล่า ถ้าครูเอาใจใส่ได้ทั่วถึง พบครูดีทีไรใจคะนึง ว่าเมืองไทยได้หนึ่งโรงเรียนดี บทประพันธ์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล โรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนา โดยการบริหารของท่านผู้อำนวยการสมพงษ์ฤทธิทิศ ขอเชิญทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งโรงเรียนดี ที่ท่านอาจจะเคยรู้จักมาบ้าง แต่ทว่าท่านรู้จักดีพอหรือยัง โรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง ได้ผ่านการประเมินให้เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝันรุ่นที่หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และผ่านการประเมินรอบสามจากสมส.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากนี้ยังได้รับการประเมินอื่นๆจากต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก จนสามารถสร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ ทั้งนี้มาจากความทุ่มเทในการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสมพงษ์ฤทธิทิศ ที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆจนบรรลุความสำเร็จ และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ท่านผู้อำนวยการสมพงษ์ฤทธิทิศได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องในโอกาสวันครูโลก นอกจากนี้ คณะครูโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนาทุกคน ก็ล้วนแต่มุ่งมั่นในการทำงาน อุทิศตนเพื่อพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้าน ส่งผลให้คณะครูของโรงเรียน ได้รับการคัดเลือกจากครุสภา ให้ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี รวมทั้งสิ้น สิบ คน อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียน คือการเป็นโรงเรียนที่มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมแนะแนวดีเด่น โดยล่าสุดได้รับการประเมินเพื่อคงสภาพการเป็นโรงเรียน ที่มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมแนะแนวดีเด่น เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา
ให้ชีวิต
จากการที่โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและกิจกรรมแนะแนวที่เข้มแข็ง ส่งผลให้โรงเรียนสามารถพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามศักยภาพ โดยได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งสิ้น สิบสาม รายการ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่โรงเรียนอยากนำเสนอให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกท่าน นั่นคือการได้รับการคัดเลือกจากศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด จังหวัดนครพนม ให้เป็นสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็งในการป้องกันยาเสพติด และมีภูมิคุ้มกันยาเสพติดอย่างยั่งยืน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้โรงเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรฐาน ห้า มาตรฐานดังนี้ หนึ่ง มาตรฐานด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนา ป้องกัน และแก้ไขตนเองจากยาเสพติด โรคเอดส์ และอุบัติภัยได้ โดยจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การคัดกรองนักเรียน การอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ โรคเอดส์ กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย การดูแลและจัดการห้องเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน นอกจากนี้ยังมีการดำเนินโครงการ To be Number One เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และห่างไกลจากยาเสพติด รวมไปถึงการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา เป็นต้น สอง มาตรฐานด้านการค้นหา โรงเรียนได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียน มีการสุ่มตรวจปัสสาวะ มีนักเรียนแกนนำ และครูที่ปรึกษาคอยสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนทุกๆสัปดาห์ สาม มาตรฐานด้านการรักษา เมื่อพบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนไม่ผลักปัญหาโดยการไล่นักเรียนออกจากโรงเรียน แต่จะนำนักเรียนไปบำบัดรักษา และเมื่อหายแล้วก็ให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ นอกจากนี้ก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อบำบัดพฤติกรรมและจิตใจ เช่น การเข้าค่ายพุทธบุตร ค่ายคุณธรรม เป็นต้น สี่ มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยจัดสารวัตรนักเรียน นักเรียนแกนนำ ครูเวรประจำวัน คอยสอดส่องดูแล และออกตรวจพื้นที่เสี่ยงรอบบริเวณโรงเรียน ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมแนะแนว รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดทุกชนิด ห้า มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน โครงการ และกิจกรรม เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาโรคเอดส์ และอบายมุขในโรงเรียน โดยมีการร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมีการกำกับติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ เพื่อให้โรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนา ได้พัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง คงพอเป็นที่ยอมรับได้แล้วว่า ยังมีอีกหนึ่งโรงเรียนดี ซึ่งก็คือ โรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนา สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา รวมกำลัง ประชาไทย